พลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหมนะครับเปิดเผยบอกว่าการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า GBC ไทยกัมพูชาสมัยพิเศษครั้งที่ 1 ณ จังหวัดเกาะกงที่กัมพูชาเมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมานะครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมย้ำนะครับบอกการปกป้องอธิปไตยของชาติต้องเป็นอันดับแรกควบคู่ไปกับการดูแลปากท้องของพี่น้องประชาชนและผู้ประกอบการในประเทศด้วย จากผลของการประชุม GBC มีประเด็นสำคัญหลายประเด็นด้วยกันนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าในส่วนของการผ่อนปรนการผ่านแดนกระทรวงกลาโหมขอชี้แจงนะครับบอกยังไม่มีการเปิดด่านในขณะนี้มาตรการดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นเพียงการหารือเชิงหลักการโดยหากมีการดำเนินการในอนาคตจะต้องมีการผ่อนปรนเฉพาะรถขนส่งสินค้าไม่ใช่บุคคลและต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดเรื่องของจำนวนเที่ยวหรือว่ารายกรณีขึ้นอยู่กับระดับความพร้อมและความตึงเครียดในพื้นที่ด้วยเพื่อความเหมาะสมกระทรวงกลาโหมก็มีการกำหนด3โซนด้วยกันนะครับระดับความตึงเครียดคือ3โซนตามความตึงเครียดนะฮะได้แก่โซนที่1ความตึงเครียดสูงสุดชายแดนกองทัพภาคที่2อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นี่คือโซนที่1โซนที่2คือความตึงเครียดระดับปานกลางชายแดนกองทัพภาคที่1ก็คือที่จังหวัดสระแก้ว ส่วนโซนที่3คือความตึงเครียดน้อย กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดครับอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่จะต้องทำให้การเจรจาครั้งนี้เนี่ยเดินหน้าได้อย่างแท้จริงก็คือความจริงใจแล้วก็การปฏิบัติตามข้อตกลงของทางฝั่งกัมพูชาด้วยหากไม่มีการปฏิบัติจริงความร่วมมือที่ตกลงกันไว้ย่อมไม่เกิดผลและจะเป็นอุปสรรคต่อการคลี่คลายสถานการณ์ในอนาคตด้วยนะครับ ทีนี้ทางด้านของพลโทบุญสินพาดกลางครับแม่ทัพภาคที่2ก็กล่าวถึงความคิดเห็นเรื่องของการพิจารณาเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชานะครับโดยมองว่าการเปิดปิดด่านส่งผลแน่นอนส่งผลต่อเศรษฐกิจของกัมพูชาเพราะว่าทรัพยากรแล้วก็สินค้าส่วนใหญ่คือกัมพูชานำเข้าจากประเทศไทยอีกทั้งการปิดด่านทำให้คนไทยเนี่ยไม่สามารถไปเล่นการพนันได้และทำให้คนข้ามไปเป็นสแกมเมอร์ไม่ได้และต้องยอมรับนะครับว่าคนไทยบางส่วนเนี่ยข้ามไปกัมพูชาเพื่อไปทำหน้าที่หลอกลวงทางโซเชียลมีเดียกับคนไทยด้วยกันเองนี่แหละซึ่งนี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องปิดด่านฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันหน่อยนะครับ
ทุกอย่างมันอยู่ที่ผลประโยชน์ของชาติด้วยเราต้องฟังเหตุผลของทางผู้มีอำนาจในการตัดสินใจ ว่าเขามีเหตุผลอย่างไร แล้วฝ่ายความมั่นคงมีเหตุผลอย่างไร ถึงออกมาในรูปนี้ นะครับผมว่าต้องฟังเหตุผลบางอย่างมันเป็นเหตุผลเพื่อความมั่นคงของประเทศชาติด้วย
เหมือนชาวบ้านในพื้นที่ก็ยังไม่มั่นใจในความปลอดภัยว่าเขมรก็ยังไม่ค่อยยังไงฮะ
ก็ต้องเฝ้าระวังครับ ต้องดูว่าความจริงใจที่เขามี จริงใจหรือไม่ ต้องดูพฤติกรรมด้วยครับถ้าไม่จริงใจแล้วก็ยังไม่เปิด นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของรัฐบาลภาพรวมนะครับ
ก็เดี๋ยวรอดูสถานการณ์กันต่อไปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเบื้องต้นหลังจากที่มีการบรรลุข้อตกลงเรื่องของการเปิดปิดด่านท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมออกมายืนยันแล้วนะบอกตอนนี้ยังไม่เปิดนะ
ค่ะ
เป็นแค่การเตรียมความพร้อมเพื่อนำไปสู่ระยะต่อไปแต่ว่าประเด็นสำคัญนั่นก็คือเรื่องของความจริงใจและการปฏิบัติตามข้อตกลงของฝั่งกัมพูชาเองด้วย
ซึ่งประเด็นนี้นะคะประชาชนหลายคนก็เป็นห่วงว่าตกลงแล้วกัมพูชาเขาจะปฏิบัติตามข้อตกลงหรือเปล่าเพราะว่าการประชุมหลากหลายเวทีก็ยังมีการละเมิดข้อตกลงอยู่เหมือนว่าฝ่ายไทยจะปฏิบัติเพียงฝ่ายเดียวนะคะต้องตามต่อนะคะ